ละครชีวิตรัก ทาสรัก แม่น้ำโขง ตอนจบ หลังจากที่วิญญาณของดาวิกากับขามได้ออกจากร่างไป ทั้งคู่มองเห็นแสงสว่างแสงหนึ่งจึงรีบวิ่งทะลุเข้ามา และแล้วขามก็ได้ฟื้นตื่นขึ้นเป็นคนแรก ขาม แกฟื้นแล้ว บุปผา แกจริงๆด้วย ฉันคิดถึงแก ฉันนึกว่าฉันจะไม่ได้กลับมาหาแกอีกแล้ว ฉันดีใจที่เห็นแกเฝ้าฉันอยู่ตลอดเวลา เฝ้าตลอดเวลาที่ไหน ข้าเพิ่งมา อย่ามาโกหก ข้าเห็นตลอด เพราะว่าวิญญาณข้าออกจากร่าง ข้าก็ยืนอยู่ใกล้ๆเองเนี่ย เออ ห่วงก็ได้ ข้าห่วงเอง นอกจากห่วงแล้ว แกมีความรู้สึกอะไรอีกไหม ก็แค่ห่วงตามประสาเพื่อนไม่ได้หรอ คนเป็นเพื่อน เห็นเพื่อนเจ็บหนักก็ต้องห่วงเป็นธรรมดา เออ ถ้าเองไม่ได้คิดอะไรกับข้านอกจากคำว่าเพื่อน ข้ากลับไปเป็นวิญญาณอย่างเดิมดีกว่า อย่านะ โอ๊ย แกเนี่ยบังคับฉันจังเลย เออ ชอบก็ได้ ข้าชอบเอง พอใจหรือยัง พอใจละ ข้าก็รักเอง ข้านะรักเองมาก ตายแทนเองได้เลยนะ บุปผา ถ้ารักก็รีบให้แม่มาขอสิ ให้รอนานอยู่ได้ หญิงสาวบอกด้วยอาการขัดเขิน ขามรีบตกลงทันที ทางด้านดาวิกาเองก็ฟื้นตื่นขึ้นมา แต่ยังคิดว่าหน้าตัวเองยังเป็นหน้าผีอยู่ ดา ดาฟื้นแล้ว ผมดีใจจัง พี่ดนัย ดาคิดถึงพี่ ดานึกว่าดาจะไม่ได้มีวาสนากลับมาเจอพี่อีกแล้ว ผมเองก็นึกว่าคุณจะไม่ตื่นมาอีกแล้ว ผมรักคุณนะ ดา <laughs> รักทั้งที่ดาหน้าตาเป็นผีแบบนี้เหรอคะ ผีตรงไหนเล่า หน้าดาหายแล้วนะ หายตั้งแต่เมื่อคืน ผมเฝ้าคุณอยู่ทั้งคืนแล้วอยู่ๆ หน้าคุณก็กลับมาเป็นปกติ จริงเหรอคะ พี่ดนัยไม่ได้โกหกใช่ไหม หญิงสาวเกิดอาการตื่นเต้น ไม่เชื่อก็ไปดูกระจกสิจ๊ะ ว่าแล้วหญิงสาวก็เดินเข้าไปมองจ้องตัวเองในกระจก พอเห็นเงาสะท้อนที่มองตอบกลับมา หน้าสวยสดงดงาม ไม่ได้กลายเป็นหน้าผีแล้ว ก็อุทานด้วยความดีใจ ดาหายแล้ว ดาหายแล้ว พี่ดนัยดาหายแล้ว ผมก็ดีใจ แต่ไม่ว่าคุณจะหน้าตาเป็นยังไงขอให้รู้ไว้ว่าผมก็ยังรักคุณ ชายหนุ่มบอกเสียงหวานหญิงสาวเองมองเขาด้วยความซาบซึ้งใจ ดารู้ค่ะ ดาเห็นคุณมาตลอด ดารักคุณนะคะ ทั้งคู่บอกรักกันไปมา แต่ทุกคนก็ยังสงสัยว่าทำไมหน้าตาของดาวิกาถึงได้เหมือนกับหน้าของบุปผา ดังนั้นหลังจากหายดีแล้วดนัยจึงพาดาวิกาไปหาแม่ของบุปผา นางยอมบอกว่าแท้จริงแล้วนางเก็บบุปผามาเลี้ยงมีคนเอามาทิ้งไว้ข้างถังขยะ อย่างนี้นี่เองเราถึงได้หน้าตาเหมือนกันเสียดายที่คุณพ่อกับคุณแม่ไปต่างประเทศ ทำงานติดพันเลยไม่มีโอกาสได้มาเห็นหน้าน้องเลย พี่ดีใจนะที่เราได้เป็นพี่น้องกัน บุปผาก็ดีใจค่ะบุปผาไม่คิดเลยว่าตัวเองจะมีพี่แถมยังเป็นพี่ฝาแฝด พี่จะไม่ปล่อยให้น้องลำบากอีกแล้วล่ะเงินที่พ่อกับแม่เอาไว้ให้ใช้พี่จะแบ่งครึ่ง ไม่ต้องไม่ต้องค่ะพี่ดาเก็บเอาไว้เถอะบุปผาไม่ได้ลำบากอะไร ได้ยังไงล่ะ บุปผาก็เป็นลูกของพ่อกับแม่เหมือนกันเดี๋ยวพี่จะรีบโทรไปบอกคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวนี้ว่าเจอน้องสาวฝาแฝด ดาวิกาบอกอย่างดีใจที่ได้เจอกับน้องสาวฝาแฝดโดยไม่คาดฝัน หลังจากนั้นดาวิกาก็พาแม่มาเจอกับบุปผาทั้งคู่ดีใจมากที่ได้เจอลูกสาวฝาแฝดที่หายไป สมัยก่อนมานพ พ่อของบุปผาและดาวิกาเจ้าชู้มากทำให้เมียน้อยคนหนึ่งโกรธและขโมยบุปผามาทิ้ง แม่นารีของบุปผาจึงเก็บเอามาเลี้ยง ขอบใจมากนะที่เธอช่วยดูแลลูกสาวฉันอย่างดีถ้าไม่ได้เธอบุปผาอาจจะตายไปแล้วก็ได้ ไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันเองก็รักบุปผามากถึงเขาจะไม่ใช่ลูกสาวแท้ๆของฉันแต่ฉันก็รักเหมือนแก้วตาดวงใจ ฉันเข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อแม่ดีฉันไม่พรากบุปผาไปจากเธอหรอกฉันเข้าใจ เราจะช่วยกันดูแลเขาไปด้วยกันเธออยากไปอยู่กรุงเทพก็บอกนะเราจะได้อยู่ด้วยกัน โอ้ยไม่ละจ้ะไม่ละจ้ะฉันมันคนบ้านนอกคอกนาไม่ไปหรอกขออยู่สงบสงบที่นี่ดีกว่า ถ้างั้นก็ไม่เป็นไรจ้ะฉันไม่บังคับหรอกฉันเองก็ถามบุปผาแล้วเขาบอกว่าเขาห่วงเธอแต่ไม่เป็นไร สมัยนี้ไลน์หากันก็ได้เห็นหน้าตากันราวกับอยู่ด้วยกันนั่นแหละ ฉันจะมาเยี่ยมบ่อยๆได้ได้เอาตามนี้แหละ แล้วสองแม่ต่างก็เข้าใจกันดีไม่มีศึกแย่งลูกอย่างที่ใครๆนึกกลัว บุปผาแน่ใจเหรอว่าจะไม่ไปอยู่กับพี่ที่กรุงเทพพี่อยากให้บุปผาไปนะ ไม่ละจ้ะบุปผาชินกับการอยู่ที่บ้านนอกอยากดูแลแม่ด้วยแกแก่แล้ว ถึงจะไม่ใช่แม่แท้ๆแต่แกก็เลี้ยงบุปผามาอย่างดี ถ้าคิดถึง บุปผาให้ไอ้ขามพาไปก็ได้ ทำไมไปเรียกเขาว่าไอ้ขามล่ะเขาเป็นแฟนเรานะ แหมก็มันเคยชิน ไม่ได้ไม่ได้รู้ไหมว่าผู้ชายเขาชอบความอ่อนหวานเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เกิดเขาไปเจอคนพูดจาดีๆหวานหูเปลี่ยนใจไม่รู้ด้วยนะ ถ้ามันจะเปลี่ยนใจง่ายๆแบบนั้นก็ช่างมันเถอะค่ะพี่ดา ทำเป็นพูดดีเขาไปแล้วจะร้องไห้ขี้มูกโป่ง ไม่มีทางค่ะ บุปผาย่นจมูกแต่พอเดินออกไปหาขามแล้วเห็นขามคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งก็โมโห พี่ขามจ๋าได้ข่าวว่าพี่ขามจะแต่งงานกับนางบุปผาจริงเหรอจ๊ะ จริงจ้ะ อ๋อยอีนางบุปผาไม่เห็นจะสวยพูดจาก็โผงผางพี่ไปรักได้ยังไงเนี่ยมันทำเสน่ห์ใส่พี่หรือเปล่า หน่อย อีนางแก้วตาเรื่องอะไรมายุให้คนเลิกกัน ช่วยมีได้ก็แกมันไม่มีอะไรดีจริงๆนี่หว่า ไม่มีอะไรดีแล้วไอ้ขามมันคงไม่ชอบข้าหรอก ถ้ามันไม่ชอบเองแต่มาชอบข้าก็แสดงว่าข้าดีกว่า นางบุปผา ทำไมนางแก้วตา พอพอพออย่าทะเลาะกันเลยจ้ะฉันน่ะรักนางบุปผามันจะเป็นยังไงก็รัก โอ๊ยพี่ขามอีพี่ขามหน้าโง่ ไปเลยผู้ชายเขาบอกว่าไม่ชอบแล้วไปชิว พอแล้วนะบุปผา ทำไมชอบมันเหรอเข้าข้างมันเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้นเอ็งก็อย่าหึงมั่วสิ หึงบ้าหึงบออะไรฉันไม่ได้หึงเว้ย ก็ที่เอ็งทำนั่นแหละเขาเรียกว่าหึง ขามหัวเราะทำให้หญิงสาวหน้าแดงก่ำ ไม่ต้องหึงให้เสียเวลาหรอกนะข้ารักเองข้าไม่เปลี่ยนใจหรอก บ้าก็บอกแล้วว่าไม่ได้หึง ไม่หึงเหรองั้นข้าไปคุยกับนางแก้วตาใหม่ อย่านะถ้าแกไปอ่ะเราจบกัน ขามหัวเราะชอบใจดีใจที่ทำให้บุปผาหึงได้ ดาวิกากับดานัยยืนมองคู่ของขามกับบุปผาหยอกเย้ากันอยู่ชายหนุ่มจึงหันมาหาเธอ ดาคู่นั้นเขาจะแต่งงานกันแล้วนะเมื่อไหร่ดาจะใจอ่อนแต่งงานกับพี่ ตกลงค่ะ หืมตกลงอะไรจ๊ะ ก็ตกลงแต่งงานไง ดาพูดจริงเหรอ จริงสิที่ผ่านมามีเหตุการณ์ต่างๆทำให้ดาได้พิสูจน์แล้วว่าพี่รักดาจริงๆดาจะแต่งงานกับพี่นะ โอ้ยผมดีใจที่สุดเลยดาสัญญาแล้วนะ สัญญาค่ะ แล้วทั้งสองคู่สี่คนชูชื่นก็หยอกล้อกันอย่างสนุกสนาน และมีแพลนว่าจะจัดงานแต่งงานพร้อมๆกัน จบไปแล้วนะคะสำหรับทาสรักแม่น้ำโขงค่ะน้องๆชอบกันไหมคะก็มาถึงตอนอวสานกันแล้วนะ เดี๋ยวเรื่องหน้ามาลุ้นกันนะคะว่าพี่ตั๊กจะเอาเรื่องอะไรมาให้ดูกันค่ะ